ถ้าไม่มีเติมน้ําเข้าไปแล้วก็เจียบน้ําอุ่นไว้ใส่แก้วเยลลเข้าไปกินน้ําอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลายใส่น้ําอุ่นทำทำน้ำอุ่นใส่แก้วอืมแก้วใบเที่ยวบ้านมูลลนน,ะาาน,นะพี่น้องเนาะมากจังลูกชิ้นชิ้นยังสี่เลยพี่น้องจ้าบุญสองล่างเวยล่างบัวงอร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านมูก็เลิกแบบนี้เล้ยนี่เนะเอาไปแล้วไปกินน้ำมูนี่เอาไปาเสียติดเนี่ยมานะพี่น้องจ้าขอพวกอบอุ่นยี่ยังกับบอกกันก็จังทีกับนอ้องบาบ่บ่เห็นเห็นนะคนวัดโต๊ะวันนี้บ่มีตลาดนะัดพี่น้องจ้าวันจันทร์ไม่มีตลาดนะัดตลาดสดไหว้เร็วพี่น้องจำนี่แหละพราอ,อิม่มกินเหลียวก็จะมีแค่นี่ยังไงอันนี้อันมันยังสื่อเองกับเืมองหรอพี่น้อง จอเอออเเียติดเนี่ยมองให้หลับนองจ้าขอพวกอบอุ่นยี่ยังกระบอกกันก็จั้งที่กับน้องเราบ้าเห็นหนักแล้กินเองอืมมากับน้อง แต้องกันจ้ะน้ำในกระติก,กมีไหมลูกเปรี้ยวหวานเท็กกำลังกินรวมๆคือแซ่บเฮงเสียอย่างเดียวบ่มีพักหายไปน้องพักกระเบื้อพัเจ้าดอกพัเจ้าบ่อยากออกกล้องมันจะพองพันเห็นแล้วออกผู้เดียวแซ่บคือกล้องไปกินบ้านมูบ้านเราจับไปเที่ยวบ้านมูก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมจ้าเนียยังไหน อันนี้อันมันยังสื่อเองกับรืมเหรอพี่น้องจอเออแกงไปเทียวบานมูนเหรพี่น้องเนาะมาจาะลูกชิ้นชิ้นยี่สี่เหรพี่น้องจ้าบดสองล่างสวยล่างบ่วงย่าฝากเปิดเสียงถ้าขอเท็ดงามส่งอียย๋ไอ้ก็ม่นมือนจะจา้าเนยว่าวกันนะพี่นอ้องเด้อมาชิ้นน้ำกันสามย่าฝากเปิดเสียง ถ้าขอเฮ็ดงามทรงเอไอก็อไม่เหมืนนนอนจะจังเลยวาวากันนะพี่น้องเด้ยอยมากินน้ำกันสาบเบียติกเนี่ย,ย,ยมาพี่น้องจ้าขอพวกอบอุ่นยี่ยังกับบอกกันไปจังสี่กับน้องเราบ่บ่เห็นนักเปรี้ยวหวานเฮ็ดกระลังกินรวมๆคือแซ่บแห้ง เดี๋ยวย่างเดียวบ่มีพักห้พี่น้องพักกระเบิดสองแสบผืนอยูก่กระผู้มักโอ้ยข้างแก้มปลาลิ้งครับไปหน้องของั้งแทบอืมอย่าพนะึ่งนะอืมกินนังกันพี่น้องอูแมนบอกข้าเจ้าของแสบผืนอยูก่กระผู้มักโอ้ยข้างแก้มปลาลิ้งครับไปหน้องของั้งแทบ อันกินแซ่บแบบเปรี้ยวหวานเฮกกำลังกินรวมๆคือแซ่บแห้งเสียอย่งเดี๋ยวบ่มีพนะักไห้ไป้องพักกระเบืเอ้องยติกนะ๊กอย่างมากินลองจ้าขอควาอบอุ่นยี่ยังก็บ,บอกกันไปตั้งที่แบบนะ้องเราบะห่เห็นหนะ้า เพิ่งนะอืมกินน้ำกันพี่น้องแมนบอกให้เจ้าอย่าฝากเปิดเสียงถ้าขอเฮ็ดงา้าตรงอีไอกันมืดจะเจ้าหน่อยวาวากันนะพี่น้องเด้ออ่ะกินน้ำกันสามถ้าไม่มีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เสียบน้ำอุ่นไว้ใส่แก้วเยติเข้าไปกินน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลายใส่น้ำอุ่นทำน้ำอุ่นใส่แก้วอร่อยพี่น้อง ไปเที่ยวบ้ายมูก็เด้แบบนี้เด้อนี่ะเอาไปแล้วไปกินน้ำมูนีเอาไปจะนี่ยังไงอันนี้ออนมันยังสื่อเองกับลื่องหรอพี่น้องจอเออนี่ยังไงอันนี้ออนมันยังสื่อเองกับลื่องหรอพี่น้องจอเออไปกินบานมูไปแล้วจับไปเที่ยวบานมูกันบายบายคลิปหนาพอกันไหมจ้า ของแซ่บผืนยุกับผู้มักโ oh อมัยขางแก่ปลาลิงนะพี่น้องของแซ่บเปิด <c oughs> พราแซ่บกินแล้วกัดน่อนนะพี่น้องเนาะน่นจะอร่อยเหมือนเดิมจ่าแรงนี้ก็ได้แค่ลูกคินนี่ละจะ้า ไปซาไปคำไปมือไปคำฝนม่ตกดอกจ้ะแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่บๆอีหยังกระเส็บคือเก้าพี่น้องมาจ้ะแป้งไปเที่ยวบ้านมูนะพี่น้องเนาะมาจ้ะลูกชิ้นชิ้นยังสี่แหละพี่น้องจก้วบดสองล่างสวยล่างบวงอืมอย่าพึ่งนะอืมกินนยักันพี่น้องก็แมนบอกข้าเจ้าเบียร์ติดจ้ะมาพี่น้องจ้า ขอบควบอบอุ่นมิยังกะบอกกันไปจังสี่แบบน้องเราบ่บ่เห็นหนักจ่าแรงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจ้าไปสาไปคำไปมือไปคำฝนพ่อโตดกจ้าแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่บๆมิยังกะแซ่บก็เก้าพี่น้องมาจ้ะเปียติกเนี่ยมาพี่น้องจ้าขอบควบอบอุ่นมิยังกะบอกกันไปจังสี่แบบน้องเราบ่บ่เห็นหนักจนเดือนอยากกินยังฝ่าวกินพี่น้องปลายเดือนเด้อกลางกลางเดือนจังน้อยเนี่ยมันก็สิอด ต้นเดินอยากกินยังงฝาวกินพี่น้องกินโรดอร่อยเปรี้ยวหวานเฮดกระลังกินรวมๆคือแซ่บแห้งเสียย่างเดียวบ่มี่พักไห้พี่น้องพักกระเบื้อย่าฝาเปิดเสียงถ้าขอเท็ดง่ามทรงอีไอ้กันมืดนะจัง้อยวาวากันเนี่พี่นอ้องเด้อมากินน้ำกันซักอร่อยพี่น้อง ไปเทียวบยมูก็เด้มแบบนี้เด้อนี่น้อเอาไปเถอะไปกินน้ามูนี่เอาไป้จับอืของแสบคุนยุกข้ผู้มักโอ้ยขางแก้มปลาลิงครับพี่น้องของแสบอือย่าพึ่งนะอืมกินน้ำกันพี่น้องน้องแมนบอกข้าเจ้าคนวัดโ๊กมันนีบะมีตลาดนะพี่น้องจ้า วันจันไม่มีตลาดนะัดตลาดสดไหว้เรียวเป็น่ออจำนี่แหละพ่ออิม่มกินเหลียวก็จะมีเย็ะนล้วกินเองอม,มาับพี่น้องแกต้องการจะ้ะน้ำในกระติกมีไหมพี่น้องมากจ้ะสามสิบบาท,ทุงบอกง่ายพี่น้องจ้ากินไปโหลดเนะานะนี่ยกิน คนวัดโต๊ะมันนี่บ่มีตลาดนัดพี่น้องจ้าวันจันไม่มีตลาดนะัดตลาดสดวหเร็วพี่น้องจำนี่แหละพ่ออิม่มกินเหลียพ่อยะมีต้น,นเดือนอยากกินยัางฝ่าวกินพี่น้องปลายเดือนเด้วกลางกลางเดือนจะน้อยเนี่ยมันก็สิโอ๊ตต้นเดือนอยากกินยัางฝ่าวกินพี่น้องกินโลดอร่อยนี่ยังไงอันนี้อนันมันยังสื่อเองกับเรื่องหรอพี่น้องจอเออ เรากินเองอม,มาดับน้องแก okay, ต้องการจ้ะน้ำในกระติก,กมีไหมจ่าแรงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่นะจา้าไปซาไปคำไปมือไปคำฝนว่าตกดอกจ้ะจแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่บๆอีหย,ยังก็แซ่บคือเกาพี่น้องมาจ้ะข้า,จาเจ้าดอกข้าเจ้าะไม่อยากออกกล้องมันจะฟ้องพั้นเห็นแล้วออกพุด,ดยอแกคือกอง จาแรงนี้ก็ได้แค่ลูกชิ้นนี่ละจา้าไปซาปไปคำไปมือไปคำฝนพ่นตกหรอกจา้าแต่ก็ได้แค่นี้แหละลูกชิ้นแซ่แบๆอีหยังก็แซ่บคืาาอเกาพี่น้องมาจา้าพี่น้องมาจ้าสามสิบบาทถุงบอกง่ายพี่น้องจ้าก,กินไปโลดเนะาะซ้าจะกินเขาจ้าดอกเขาจะไม่อยากออกกล้องมันจะพองพันอย่างละออกพุด,ดยอแต่คือเกา อื้วกินเองอม,อม,มากับน้องแกต้องการจะ้ะน้ำในกระติกมีไหมลูกเปรี้ยวหวานเพ็มก,กำลังกินรวมๆคือแซ่บแห้งเสีพพเยยังเดี๋ยวบ่มี่พักไห้ี่น้องพักกระเบื้ออร่อยี่น้อง ไปเที่าายวบะหมมูก็เลบบนี้เลิกนะเอาไปแล้วไปกินน้ำมูนี่เอาไปาถ้าไม่มีเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เียบน้ำอุ่นไว้ใส่แก้วเยติี่เข้าไปกินน้ำอุ่นไปแล้วมันก็จะได้ละลายใส่น้ำอุ่นทำทำน้ำอุ่นใส่แก้ว